ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีระชัยเจริญรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ วันนี้เรามาดูเจ้า DOOSAN กันนะครับ DX 225 LCA นะครับ ตักดินใส่เจ้าร็อกกี้นะครับ10 ล้อ วันนี้ผมอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ พอดีมาทำธุระ ก็เลยแวะมาดูสักหน่อย ดูครับเห็นหรือเปล่าไฟท้าย10 ล้อนี่ น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ มาดูส่วนทรงองค์เอวของเจ้า DOOSAN กันหน่อยครับ ว่าจะ เร็วกันไหน แน่ ดินติดกระบะหรือเปล่า ฝั่งโน้นก็จะเป็น เคสนะครับ 320D GC หรือเปล่า ฝั่งโน้นจะ ตักดินใส่6 ล้อนะครับ6 ล้อดำ ครับมาดูเจ้า DOOSAN กันหน่อย บุงกีนี่ ใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้ น่าจะ1 คิวหรือเปล่า ใหญ่นะครับ DOOSAN ตักดินเหนียวนะครับ เป็นงานกรมชลประทานนะครับ ประมาณ1,000 กว่าไร่ได้นะครับแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไป แบ่งให้ผู้รับเหมานะครับ แม่บุงกีนี่สวยนะครับของเจ้า DOOSAN เนี่ย น่าจะ6 ฟันหรือเปล่า เจ้าเคสได้ออกแล้วนะครับ6 ล้อฝั่งโน้น เร็วเหมือนกันนะครับเจ้า DOOSAN นะครับ รุ่น DX 225 LCA นี่ แรงเหมือนกันนะครับเจ้าร็อกกี้ตัวนี้ เครื่องเท่าไหร่เนาะ เจอดินเนื้อๆจังไหวนะครับ นี่บุงกีนี่ สุดยอดเลยนะครับน่าจะคิวกว่าหรือเปล่า ใหญ่จริงๆนะครับ เจอดินเหนียวนะครับ ทรงก็สวยนะครับรุ่นนี้ เจ้า DOOSAN ถ้าตักดินใส่6ล้อนี่ ไม่เกิน4ตักรู้เรื่องนะครับตั้งงานเที่ยวนะ งานชาวบ้านเรา เพราะว่าใหญ่จริงๆนะครับ สูสีกับแคทเทปล่า320 Next Gen นะครับเมื่อกี้ แต่ตูดจะ ไม่ยาวนะครับไม่ลึก แต่ออกจากกว้างนะครับตัวนี้ แต่เป็น320 Next Gen นี่ ลึกนะครับบางทีเขาจะลึก นี่ก็จะรอ10ล้อนะครับเป็นงานปากบ่อนะครับ น่าจะ1,000 กว่าไร่ได้นะครับ แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไปให้ผู้รับเหมานะครับ ล็อกหนึ่งน่าจะอยู่4-5 แสนได้นะครับ ประมาณกี่คิวเนาะประมาณนี้ 2,000 คิวได้มั้งครับ ลึกก็ประมาณ2 เมตรหน่อยๆหรือเปล่า นู่นต้องดู ฝั่งนู่นนะครับ เสร็จแล้ว เจ้า DOOSAN นี่ใบแท็กน่าจะอยู่ที่70 เซนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ายังไม่ดูรายละเอียดนะครับ จอดรอ10 ล้อนะครับ เจ้า วิเตอร์นะครับน่าจะเป็นวิเตอร์นะ กำลังมาแล้วครับ ฮีโน่วิเตอร์ คอกเกษตรนะครับตัวนี้เห็นหรือเปล่าอยู่ไกลๆนู่นอ่ะ มาดูเจ้า วิเตอร์500นะครับคอกเกษตร มาดูกันครับว่า เจ้า DOOSAN คันนี้นี่ จะใส่กี่ตังนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่า ทางขึ้นนี่ เนิดจัดนะครับ เป็นคอกเกษตร โอ้ ดูครับดูบุงกีนี่ เกือบเต็มกระบะนะครับความกว้างของเขานี่ ใหญ่จริงๆ ฟันก็6 ฟันนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ1 ตักแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าเขาจะใส่กี่ตักนะครับ ถ้าอุ้มได้เต็มๆอุ้มนี่ น่าจะใส่ไม่เยอะน้องนะ ตักที่2แล้วนะครับ ถ้าเป็น10 ล้อดำนี่ ข้อกเกษตรแบบนี้น่าแซะยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าไมโครแซะก็ช่วยไม่ได้มากนะครับ ดินชอบติดกระบะนะครับดินนี้ 2-3 เที่ยวนี่ต้องแซะทีหนึ่งนะครับ อ่ะกี่ตักแล้วครับ3 ตักตักที่4หรือเปล่า4 ตักแล้วนะครับ จัดเต็มๆอุ้มเลยนะ ส่วนเจ้าเคส 320D นี่ก็ไม่ยอมแพ้นะครับตักดินใส่6 ล้อ นะครับ4-5 ตักแล้วนะครับ 5 ตักแล้ว ตักที่6 เร็วเหมือนกันนะครับเจ้า DOOSAN นี่ ถือว่าใช้ได้นะครับ หลักที่7แล้วนะครับ โอ้ไปได้นะครับ ส่งสัญญาณแล้วนะครับว่าไปได้ ดูนะครับออกตัวแบบเนินๆนะครับ แต่เสียงนี่ ไม่ลั่นนะครับเหมือนหกล้อ มาดูเจ้า DOOSAN กันต่อครับ ส่วนทรงองค์เอวของเจ้า DOOSAN นี่ก็ถือว่าสวยนะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ทรงสวยครับตัวนี้สีก็สดใสดี สีส้ม ส่วนหูแก๊งก็จะมีไฟสปอตไลท์นะข้างบนสีดวงนะครับ เร็วนะครับเร็ว ถือว่าใช้ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ